อืม
ทีละตึกนิดหน่อย
วันนี้เรามาห่อเหรียญไว้โปรยทานให้ป๋ากันนะคะ มีพี่กุ้งแล้วก็ส้มแล้วก็น้องอ้อย พี่เจสสิก้าแล้วก็น้องเจนนิเฟอร์ค่ะ
แค่นี้นะคะช่วยๆกันไป คนละเล็กคนละน้อย
คนเยอะค่ะไล่กลับหมดแล้วไม่มีที่นอน
เอาบอก
อืม
ไล่เราไปแล้ว
แล้วเขากลับบ้านแล้วตรงนี้ไม่มีที่นอนเราก็อยู่กันแค่นี้แต่ห้องเราเล็ก
อืมเพราะเขาต้องไปทำงานทำงานอะไรกันอีกเนาะ
อืม
เราวันพรุ่งนี้วันจันทร์
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ใครว่างก็มาฟังสวดศพนะคะหกโมงวัดนอกศาลาสาม
มาเฉลิมนอกค่ะ
ศาลาสามจ้า
จ้ามารดน้ำศพป่าป๋าด้วยนะคะ
ผมทำไมมันไปนั่งจับยา ส่วนเพชรที่ว่า
ลูกๆแล้วก็ญาติญาติค่ะ
อ่านด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
หน้าหน้าตรงใบแรกคือจุดธูป แล้วใบที่ใบใบรดน้ำศพคือใบที่สอง
มีน้องเฟย่าแล้วก็พี่เจสก้ามารดน้ำศพให้ป๊าป๋าวิลลี่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆค่ะ พี่เจสก้าก็มารดน้ำศพแล้วนะคะ มีเพื่อนๆในเอื้อนะคะมาช่วยกันรดน้ำศพนะคะ มีคนมาช่วย จะเอาศพของป๊าป๊าใส่โลงนะคะ เจก้ามาช่วยแพ็คของค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังวิปูชยามะ วาที สวากขาโต
กาวตาปุกลานังปุกลปัญญาติสมัยวิมุตโตอาสมัยวิมุตโตกุปธัมโมอากุปธัมโมปริหาโอภโยปะระโตอภโยปะระโตป
ไอไฮวิลลีมินเชรา ด้านยายสคันเซนดาทิน คิมวิลเลียม ปะปาปะปาฮันลิกาอินนาคิมวิลเลียม อกโซวิทบอนนาดันฟิตตาปะปาเซตาอินนาออกโซบอนนาโปทุสตา ยายคมมาเมเชวาเมลัส วัดออกโซเรกา ทินปะปาสปิสาฟูโคสโน ชวนกันแพ็คของค่ะวันนี้ แพ็คของให้แขกที่มาฟังสวดอภิธรรมนะคะ พาน้องเฟย่ามาซื้อของนะคะ จะเอาไปจัด ตอนของ ฟังอภิ จะไปง่ายแจกตอนแขกมาสวดอภิธรรมค่ะ ของคืนนี้แล้วก็ของพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้เราจะเป็นนมแล้วก็ ดูรูปเค้กนะคะ ไปค่ะ มาแฟมิลี่ไทยแลนด์
เป็นกันนะครับ
วันนี้แขกมาเยอะนะคะทุก
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทนเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมและที่พระสงฆ์
คน ดาดาคิมเลียมัสฟุก คอมมาอีดา
ท่านแรกขอ
มัสฟุกคอมมาโอโซพูดอะ
สุมิจฉาจาราเวรมณี
วันนี้คืออภิธรรมศพ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
คืนวันที่สองนะคะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะ
สังฆัง
กุศล ธัมมา กุศล มาวัฏลังกุศลังเจตังอุปานังหัวญาณตายังยังวาปนาลาภตัสมิงสังโฆอะระหะโตตัสสะ กุศล ธัมมา กุศล มาวัฏลังกุศลังเจตังอุปานังหัวญาณตายังยังวาปนาลาภตัสมิงสังโฆ
วันนี้ญาติเยอะค่ะ
เพิ่งฟัง
มีญาติมาเยี่ยมดีใจจังเลยค่ะ
ก็เอ็นในเฟซเลยเป็นเพื่อนกัน น้องเบิร์ดอะ มันว่าก็ว่าน้องบ้าวนี่เราก็บอกว่านะว่าน้องบ้าว
กินกินเออนี่
มีไอ้มุกก็บอกมัน
นี่ไปไหนล่ะลูก
มันก็ไม่เคยถากันเลยเพิ่งมาเพิ่งดิ้งต่ออะ
ฮะ
กินข้าวกันค่ะ
แป๊ะแป๊ะมันบอกแป๊ะแป๊ะมันบอกแป๊ะแป๊ะ
กินได้ไหม
ไม่ไหวเราลอกเด็ก
ฮะ
กินข้าวกันค่ะทุกคน บ้านขับแคบนะคะ แต่อบอุ่นค่ะ คนเยอะดี
นี่รู้แกนี่นี่บ้านนี่รู้แกต้องคนนี้ต้องรู้ไป
นี่ค่ะ พี่เจซี่ น้อง
รู้แกได้คน
น้องเมียยิ้มนะ นางจ้าเอ
รู้แกได้คนแต่ว่า รู้ไปได้ต้องคนนึงนะ ตึงดูดีคนคนหนึ่งอยู่ภูเก็ตคนหนึ่งไล่
มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวเจสสิก้า สกุลตะ มีความเกี่ยวข้องเป็นบุตรธิดา ขอนำประวัติของผู้เสียชีวิตมาเรียน ทุกท่านทราบโดยสังเขปดังนี้ มิสเตอร์วิลลี่ สกุลตะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มิสเตอร์วิลลี่ สกุลตะ เป็นบุตรของมิสเตอร์โจฮันนัส สกุลตะ และมิสซิสอาสตา สกุลตะ มีพี่น้องสองคน มิสเตอร์วิลลี่ สกุลตะ เป็นพี่ชายคนโต และมีน้องสาวชื่อ มิสซิสวิมมูด สกุลตะ มิสเตอร์วิลลี่ สกุลตะ จบศึกษามัธยมปลาย ทำงานที่การไฟฟ้า บริษัทเจโคโท ได้สมรสมาก่อนมีบุตรชายหนึ่งคน มิสเตอร์วิลลี่ ลิงที่ไม้สกุลตะได้และได้หย่าร้างกับภรรยาคนเก่า และได้สมรสกับนางสาววริศราบางกอก มีบุตรธิดาสองคน นางสาวเจสสิก้า สกุลตะ และเด็กหญิงเจนนิเฟอร์ สกุลตะ ตอนหนุ่มๆชอบเล่นกีฬาทุกประเภท ชอบเล่นฟุตบอล ชอบเล่นสกี เป็นคนรักครอบครัว รักเพื่อน และอัธยาศัยดี และเป็นสามีที่ดี และเป็นพ่อที่ดีของลูกๆ และคอย support ทุกอย่าง ได้ถึงแก่กรรมในวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันยี่สิบห้า จากไปอย่างสงบ และขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบอภัยค่ะ
งานนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะตบมือด้วย
ครับนี่คือประวัติของ การปฏิเบิงฝ่ายคารวะ ทุกท่านครับเอาเข้ามาวางดอกไม้จันทร์
กำลังเคลื่อนย้ายศพป๊าป๊าแล้วนะคะ ไปดิเอิร์ธไปช่วยได้ลูกได้บุญดีนะ ป๋าเร็วๆช่วยแกนะ ในเจ็ดว่ะ ป๋ามาแล้วค่ะ เออระวังมือกับเท้า ป๊าป๊านนท์ นี่ล้างหน้ามะพร้าวเอ้ยล้างหน้าป๊าป๊าด้วยน้ำมะพร้าวแบบนี้ เอาเร็ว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  อะไรหมดแล้วเออ
เอา หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า
วันนี้มาส่งป๊าป๊ากลับแล้วนะ ไปเป็นเทวดานะป๊าป๊า
ขึ้นเครื่องแล้ว
อืมไปโนเวย์นะไปเยี่ยมคิมวิลเลียมนะเด็งหมูด้วยแล้วก็ยันนะเกนะ ขอให้เจอป๊าป๊ามามานะ
แกดึง
เบนนะทินป๊าป๊าคิมวิลเลียม
เตียนแกปั๊มตักเกิด
ไม่ไม่ดึงอันนี้หลุดออกเลย
ไม่ไม่เป็นรูดอันแกแกเกมดีๆแกกัดเป็นหนังตู้เซียน แกก็ได้ลงไป
มาเก็บกระดูกป๊าป๊าวันนี้ กระดูกขาวดีมากเลย ไปโนเวย์เนาะจะไปเอาป๊าป๊าไปลอยอังคารขอให้ป๊าป๊าเดินทางปลอดภัย
ไม่โกงเขามีนะ
ขอให้ป๊าป๊าเป็นห่วงพวกเราขอให้ป๊าป๊าไป ดีสู่ภพภูมิที่ดีนะป๊าป๊า
พอไหม
ค่ะป๋าไปลอยอังคารแล้ว
ล้างแล้วนะ
ไปลอยทะเล
บอกลูกไม่ต้องเป็นห่วงลูกห่วงเต้าค่ะ
เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียขอให้ป๋าไปสบายสบาย เงินทองที่ป๋าทิ้งไว้ขอให้ได้ง่ายๆด้วยนะทั้งประกันแล้วก็ ขับรถขับเจโกนะ
ไม่ไหวเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไหนไหนวิว วิวสวยไหมวัดหงส์ทอง
ไม่เดี๋ยวมาแต่ว่าเราก็ถ่ายบรรยากาศข้างหลัง
เออ
ไม้ติดเสาว่าขายได้ที่ไหน
เรามาส่งป๊าป๊าเนาะวันนี้มาส่งป๊าป๊า ไปเลยลงทะเลเลยป๊าป๊า อืมบรรยากาศดีมากเลยค่ะวัดหงส์ทอง
แป๊บเดียวเองไม่ได้ไกลนิดนึงเนี่ยกลัวกันนะเกินไปไกลไกลไม่ไหน
เพลงใต้ตอนลอยนี่
เอาเลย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 เอาเลย
จ้าจ้าจ้า ลอยไปลอยเบาไม่เจ็บตุ้มแม่ลอยไปเบา
เออเดี๋ยวนี้ค่อยๆเท่
ดอกไม้ดอกไม้นะลูก หยิบดอกไม้มาค่ะ ดอกไม้ปักใจแล้ว เอาไว้ที่ เอาดอกไม้มาโรยกันเรียกที่นี่ สงสารก็สิ เอามาเร็วไปจะโรย
อ่ะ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 สายให้
เอามาเอามา
มันจม
ยิงขอบคุณค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
เอามา
ค่ะแม่ธรณี
อืม
เอาเอาจับจับจับ เอาสิหนูก็เลยลูก
นะป๊าป๊าไปค่ะป๊าป๊าไปนะคะ
เอานะ ไปดู
นะป๊าป๊าเดินทางปลอดภัยนะป๊าป๊า
จะไปบัลลี่ไม่ต้องห่วงนะอะไรก็อยู่นะไปโชคดี
ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราโกโดยบรอโกทินโนเกนนะป๊าป๊า สวยมากเลยค่ะวัดหงส์ทอง วัดหงส์ทองสวยไหมคะ ด้านในสวยมากเลยนะคะทุกคน เข้าไปได้ครับไปไหว้กัน โดนนะ
ไม่ชอบถ่ายเจอ
ไปเดิน
ค่อยๆเดินกันนะคะทุกคน
สะพานกระจกที่วัดหงส์ทองนะคะ
แต่อันนี้ไม่น่ากลัวเท่ากับตรงที่พี่พีพาไปพี่พีพาไปมันจะเป็น
น่ากลัวไหม ไม่ค่อย โอ๊ยเฮ้ย หวาดเสียวอยู่นะ ไปจับดีๆหวาดเสียวอยู่ นี่ค่ะวัดหงส์ทองสวยไหมคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่ะ สวยไหมคะวัดหงส์ทองทุกคน สวยมากเลยค่ะลมเย็น
มันไม่มีหรือว่าเรืออะไร
เขาได้แค่สี่คน
ค่ะเช็คอินจ้าเช็คอิน สวยงามสวยงามจ้าแต่ก็น่ากลัวมากเลยนะจ๊ะ เดินลงบันไดค่ะ มีความหวาดเสียวอยู่ หงทองสวยเหลือเกิน เดินดีๆค่ะลอดลอดอะไรอ่ะลอด
เรือสองไง
ลอดท้อง
มีพระอยู่ข้างบน
หงใช่ลอดใต้ท้องหงนะคะทุกคนนุ่นดูดิสวยมากเลยอ่ะ อืม
เอา
ถ่ายคนฝั่งนู้น
โอเคโอเค
ไปไป
สวยมากเลยค่ะฝีมือศิลปะ เนาะสวยเนาะ สวยมากเลยค่ะ
เราไม่ได้สูงขนาดนั้น
ฝีมือสวยมากเลยค่ะ เออถึงหางหงแล้วจ้า โอ้ยจุดชมวิวสวยมากเลยจ้าด้านหลังจะเป็นทะเลนะจ๊ะ